สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารเสริมช่วยชาวบ้านกระผมนายสอนพินศรีสุวรรณดำเนินรายการและพิธีกรหญิงคู่นั่นก็คือ
ดิฉันสิริพร น่วมยพุ่มค่ะ
วันนี้เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอนั่นก็คือ
ผลิตภัณฑ์ SUPER ORANGE สารสกัดจากเปลือกส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณผู้ชม สรรพคุณของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือจะมีการเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่จะทำให้สัตว์แข็งแรงโตไวและสุขภาพดีค่ะ โดยเฉพาะถ้าเกษตรกรท่านไหนที่กำลังเลี้ยงไก่ไข่นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะไปเสริมในเรื่องของไข่แดงทำให้สีไข่แดงมีสีที่สด และเปลือกของไข่มีความแข็งแรงและหนาขึ้นค่ะคุณผู้ชม
SUPER ORANGE นะครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาติได้จากเปลือกส้มแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยจะมีแร่ธาตุที่สำคัญประกอบไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมทองแดงครับและนอกจากนี้ยังมีวิตามินที่สำคัญก็คือวิตามิน A B และ C ครับท่านผู้ชมครับอัตราการใช้ SUPER ORANGE ต่ออาหารสัตว์นะครับเราจะใช้สารสกัด SUPER ORANGE ยี่สิบ กรัมต่ออาหารสัตว์ สิบ กิโลครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ และผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ วางจำหน่ายตามร้านสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปในราคา หกสิบเก้า บาท
โดยต่อจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราจะนำท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์กับเกษตรกรตัวเป็นๆที่ใช้สารผลิตภัณฑ์ของเรานั้น
ใช่ค่ะ
โดยจะมีพิธีกรภาคสนามนั่นก็คือคุณโชติช่วงชัชวาลนะครับจะนำท่านผู้ชมไปพบกับเกษตรชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่วงเกษตรกรลงพื้นที่นะครับขอบคุณคุณสิริพรกับคุณสอนพินด้วยนะครับจากในห้องส่งนะครับตอนนี้ผมโชติช่วงชัชวาลรับหน้าที่ลงพื้นที่นะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในพื้นที่ของฟาร์มไก่ของคุณแม่พลอยนะครับโดยวันนี้นะครับเราจะมาถามคุณแม่พลอยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เขาทดลองเลี้ยงในไก่ของเขานะครับว่าก่อนใช้และหลังใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นคุณแม่พลอยรู้สึกได้ถึงความแตกต่างอย่างไรบ้างและไก่มีสุขภาพที่ดีอย่างไรบ้างพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณแม่พลอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับคุณแม่พลอยครับแนะนำตัวและก็สถานที่หน่อยครับคุณแม่ครับ
ค่ะ ก็แม่ก็ชื่อพลอยนะลูก ตอนนี้ก็แม่พาทุกคนมาอยู่กันที่ฟาร์มเลี้ยงไก่ของแม่นะ เดี๋ยวแม่จะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในว่าแม่เลี้ยงไก่ไว้กี่ตัว แล้วก็ใช้เอ่อพวกสารอะไรสำหรับบำรุงไก่แม่ถึงได้สุขภาพดีพันธุ์ดี แล้วก็ผลผลิตดีนะลูก
คือผมอยากทราบว่าไก่ของคุณแม่เนี่ยครับเลี้ยงด้วยผลิตภัณฑ์ของเรานี่มานานแค่ไหนแล้วครับคุณแม่ครับ
แม่เลี้ยงมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วลูก ผลผลิตแม่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แม่ว่าแม่เลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับฟาร์มแม่แล้วล่ะ
คุณแม่รบกวนคุณแม่ช่วยพาไปดูในฟาร์มไก่ของคุณแม่ได้ไหมครับ
ได้ลูก เดี๋ยวแม่จะพากันเข้าไปดูข้างในนะลูกนะ
ไปดูกันเลยครับท่านผู้ชม เอาละครับแม่พลอยครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนไหนของฟาร์มแม่พลอยแล้วครับ
ก็คือเป็นส่วนในฟาร์มที่แม่เลี้ยงไก่ไว้เป็นกรงๆอ่ะลูก เดี๋ยวแม่จะพามาดูผลผลิตที่แม่ได้จากการใช้สารสกัดตัวนี้เลยดีกว่าลูก
อ๋อนี่คือไข่ที่ได้จากผลิตภัณฑ์ของเราใช่ไหมครับขออนุญาตนะครับคุณแม่พลอยครับ
ใช่ใช่ลูก
ท่านผู้ชมครับที่ผมสัมผัสมานี่มันจะมีความหนาของเปลือกไข่มากเลยนะครับดูแบบว่าดูนะครับนี่ผมพยายามจะหนีบให้มันเกิดรอยร้าวนะครับแต่ไม่มีนะครับ นี่แสดงว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้น เพิ่มความแข็งแรงให้กับเปลือกไข่นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ลูกเพิ่มจริงๆ เพราะว่าแม่ใช้มาเป็นเดือนแล้วแล้วคือผลผลิตแม่ดีมาตลอด เวลาเขามาติดต่อซื้อไข่หรือว่าผลผลิตอย่างอื่นเขาก็จะบอกตลอดว่าไก่แม่เนี่ยมันดีไข่เปลือกไข่ของแม่เนี่ยมันดีจริงๆลูก
ไข่มันดกด้วยใช่ไหมครับคุณแม่พลอยครับ
ใช่ลูกอันนี้คือ แค่สองวันนะสองวันคือ
โอ้สองวันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับแล้วอีกข้อหนึ่งนะครับที่ทางชาวบ้านถามกันมามากเลยนะครับคุณแม่พลอยครับก็คือ
ใช่
สีของไข่แดงในเปลือกในไข่อันนี้ครับ แดงจริงไหมครับคุณแม่พลอยครับ
แดงค่ะ คือสีของไข่แดงนี้เรียกได้ว่าเป็นไข่แดงที่ดีจริงๆ คือสีของไข่แดงมันแดงสดจริงๆค่ะ ก็คือลูกค้าที่มาติดต่อซื้อขายอะไรเงี้ยเขาก็ชอบค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าไข่แดงที่นี่สีสดดี
ก็คือทำให้ยอดขายไข่ของแม่พลอยเนี่ยพุ่งขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือยอดขายของแม่จากที่ปกติคือฟาร์มแม่เนี่ยไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก แต่ว่าพอผลของแม่มันดีอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักเริ่มแบบแนะนำแนะนำกันแล้วก็ลูกค้าก็หลั่งเข้ามาเข้ามาเขาบอกว่าสีไข่แดงของเราดี เปลือกไข่ของเราดีอะไรเงี้ยผลผลิตเราผลิตทันได้ตลอดเวลาค่ะ
อ๋อครับคุณแม่พลอยและนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่แม่พลอยเลือกใช้นะครับก็คือสารสกัดจากเปลือกส้มสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่ห้อ SUPER ORANGE นะครับท่านผู้ชมครับ ว้าว ครับแล้ววันนี้พวกผมและทีมงานก็ต้องขอขอบคุณแม่พลอยนะครับที่ให้เรามีโอกาสมาเยี่ยมฟาร์มแม่พลอยนะครับและได้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับ สินค้าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ SUPER ORANGE นะครับสารสกัดจากเปลือกส้มนะครับสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณคุณโชติช่วงชัชวาลมากเลยนะครับ
ค่ะ และก็ขอขอบคุณคุณแม่พลอยที่มาให้คำแนะนำสำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ดีที่สุดของเราค่ะ และจะขาดไม่ได้เลยสำหรับผู้สนับสนุนหลักโดย SUPER ORANGE สารสกัดจากเปลือกส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้กระผมนายสอนพิน
และดิฉันสิริพรก็ต้องขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ